สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ iSOON Channel ครับ วันนี้มาเป็นคลิปนะครับโหเรียกได้ว่าร้อนเป็นไฟสำหรับเก้าอี้ของรูเบน อโมริมนะครับ เพราะว่าผลงานเนี่ยย่ำแย่เหลือเกินนะครับโอ้โหเชื่อได้เหลือเกินนะครับ ว่าแฟนบอลแมนยูไนเต็ดเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับน่าจะประมาณนั้นแหละ ก็อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ เพราะว่าผลงานเนี่ยย่ำแย่มากรูเบน อโมริมเนี่ยตั้งแต่เข้ามาคุมแมนยูเนี่ยยังไม่สามารถชนะสองนัดติดต่อกันได้เลย นอกจากนี้นะครับ ถ้าเรานึกดูดีๆเนี่ยแมนยูเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปอยู่ครึ่งตารางบนเลยนะ นานมากแล้วนะครับ ย้อนกลับไปต้องนู่นน่ะ ตุลาปีที่แล้วเลยใช่ไหมอือหือ คือนึกภาพไม่ออกจริงๆนะ ว่าทีมที่ยิ่งใหญ่อย่างแมนยูไนเต็ดอ่ะย้อนกลับไป สองสาม ปีที่แล้วอ่ะ นึกตอนนั้นเนี่ย นึกไม่ออกเลยว่ามันจะผลงานย่ำแย่ในปัจจุบันได้ขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องไปถึงยุคเซอร์อเล็กอ่ะแค่ตอนยุคโอเลกุนนาโซชาหรือเอริกเทนฮากคุมทีมเรายังนึกภาพแบบนี้ไม่ออกเลย แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ บวกกับรูเบน อโมริม ก็ยังได้อยู่คุมทีมต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้เลยนะครับว่า สถานการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงใกล้ไปหรือยังหรือยังเก้าอี้แข็งอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ มีนวัตกรรม SafeTech พร้อมใบมีดเซรามิกนะครับ โกนได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับ ทุกขน ทุกขนทุกแห่งนะครับ สามารถโกนได้โดยที่มันไม่บาดเนื้อ เพราะนวัตกรรม SafeTech เนี่ยดีมากๆนะครับ รวมถึง KAÏ Cleansing ด้วยนะครับ น้ำยาล้างน้องชายนะมีสูตรเย็น กับสูตรร้อนใช้ได้ ชิวๆนะครับ ใช้ได้เฉพาะผู้ชายนะครับ ดีมากๆนะน้องชายจะหอมสดชื่นนะครับ สนใจก็คลิกได้ในลิงก์ที่ปักหมุดไว้ นะครับ รวมถึง Dip ซี บี ดี นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดจากกัญชงนะครับ ดีมากๆ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะครับนอนไม่หลับนอนหลับยาก เกินเวลาแล้วตาค้างนอนโหเพี้ยน ก็ช่วยได้นะครับหนึ่งเซตประกอบไปด้วย ซี บี ดี Gummy แล้วก็ ซี บี ดี Oil นะครับ รวมถึงมีโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ พิเศษเลยนะครับ สำหรับตัว ซี บี ดี แคปซูลนะซึ่งตัวนี้ดีมากๆนะ จะ หลับง่ายกว่าพอโดสจะสูงกว่าตัว gummy กับตัว oil นะครับ แล้วก็ทานง่ายด้วย เป็นแคปซูลใส่ปากกินน้ำได้เลยนะครับ ซื้อคู่กับ ตัวอ่าไม่ใช่ซื้อคู่สินะครับ ก็ ซี บี ดี แคปซูลเนี่ยนะครับ จาก หนึ่งพัน หกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ แถมฟรีตัว ซี บี ดี Gummy ตัว Morning ด้วยนะครับ ดีมากๆนะครับ สนใจก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เช่นกันนะครับ รวมถึงใครอยากทำเสื้อฟุตบอลของตัวเองนะครับ ก็ฝากด้วยกับ Goodjob Sport นะครับ บอกมาจากช่าง iSOON เนี่ยแถมฟรีหนึ่งตัวนะครับ ถ้าสั่งสิบตัวขึ้นไป ก็ตัวหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น นะครับ สนใจก็ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สอง เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ นะครับ หรือแอดไลน์ที่ admin หนึ่งเก้าศูนย์สี่ หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ก็ได้เช่นกันนะครับ อ่าเรามาว่ากันที่เรื่องของรูเบน อโมริมนะครับ อย่างที่เรารู้กันเนี่ยว่านัดล่าสุดเนี่ยพ่ายแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ดแบบอเนจอนาถมาก นะครับ ซึ่ง โอ้โห สถิติผลงานทุกอย่างเนี่ยคือที่สุดของความย่ำแย่เลยนะครับรูเบน อโมริมอ่ะ มันไม่มีอะไรย่ำแย่ไปกว่านี้แล้วนะครับ และมันก็แสดงให้เห็นว่าวิธีการของเขาที่โปรตุเกสอ่ะไม่สามารถนำมาใช้ที่พรีเมียร์ลีกได้นะครับ รูเบน อโมริมเนี่ยคุมทีมในโปรตุเกสนะครับ รวมทุกทีมนะในโปรตุเกสอ่ะสองร้อยนัดนะครับ อืม เอ้ย คุมทีมในโปรตุเกสอ่ะ รวมทุกทีมอ่ะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนัดนะครับ แพ้ไปเพียงแค่สิบสี่นัดเท่านั้น แต่รูเบน อโมริมคุมแมนยูไนเต็ดสามสิบห้านัดนะครับ แพ้ไปแล้วสิบแปดนัดอ่ะ คุมไปแค่สามสิบกว่านัดอ่ะ แพ้มากกว่าที่คุมในโปรตุเกสมาหลายฤดูกาลรวมหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนัดอ่ะ คิดดูดิ แปลว่าอะไรความต่างชั้นของลีกหรือ ระดับแท็กติกนะครับ วิธีการที่นำมาใช้เนี่ยมันใช้ด้วยกันไม่ได้ผลนะครับ แล้วอโมริมเขาก็ประกาศแล้วว่าเขาไม่เปลี่ยนถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเขาถ้าอยากเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเขาออก เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเนี้ยมันไม่มีทางดีขึ้นได้ครับ ด้วยการเปลี่ยนแท็กติก เพราะเขาไม่เปลี่ยนไง มันก็เลยไม่สามารถแก้ด้วยการเปลี่ยนแท็กติกได้ เขายืนยันนะครับ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับทาง Ineos ว่าจะยังไง ถูกไหมครับ ทุกอย่างที่ Ineos อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนจะไปหวัง หนทางอื่นให้มันดีมันก็ยาก เพราะตลาดซื้อขายนักเตะมันปิดไปแล้ว คุณไม่สามารถเสริมนักเตะที่เข้ากับระบบคุณได้แล้ว ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือนักเตะที่มีเนี่ย มันไม่เข้ากับระบบอโมริมนะครับ และ Ineos ก็ดันซื้อผู้เล่นให้เฉพาะแผงเกมรุกเฉยๆนะครับ ส่วนอื่นแม่งไม่เข้าระบบเลย มีแค่แผงเกมรุกเข้าระบบ สุดท้ายเนี่ยฟุตบอลเล่น สิบเอ็ด คนมันต้อง balance กันนะครับ มันก็ แน่นอนอยู่แล้ว มันก็ไม่ work อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่า บอลมันคุมเกมไม่ได้นะครับ ไม่สามารถครองบอลไม่สามารถคุมเกมได้ สร้างสรรค์โอกาสก็เป็นโอกาสไม่คุณภาพ มีแต่ปริมาณ นะครับจำนวนการสร้างสรรค์โอกาสเยอะสุด แต่เราดูในเกมเราก็เห็นว่าโอกาสคุณภาพเนี่ยแม่งโคตรน้อยเลยใช่ไหมครับ อืมผมถึงพยายามจะสื่อสารนะครับ สำหรับคนที่ชอบดูแต่สถิติอย่างเดียวนะ ว่าคุณควรจะเอะใจได้แล้วนะครับ ว่าแมนยูไนเต็ดฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยิงรวมกันทั้งฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกแค่ สี่สิบสี่ ประตู นะครับ ถือว่าน้อยมากนะ แต่ฤดูกาลนี้คุณซื้อมาเทียสคุนย่าที่ยิงในพรีเมียร์ลีก สิบห้า ประตูอ่ะคุณซื้อไบรอันเอมบูโมที่ยิงในพรีเมียร์ลีก ยี่สิบ ประตูสองคนยิงรวมกันน่ะเกือบเท่าแมนยูฤดูกาลที่แล้วแล้วนะ ยังไม่รวมเบนจามินเซสโก้ที่ยิงในบุนเดสลีกาอีก สิบสี่ ประตูนะครับ แต่คุณก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการทำประตูอยู่ สุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องตัวจบสกอร์นะครับ มันคือปัญหาเรื่องการสร้างสรรค์โอกาสที่มันคุณภาพ แล้วไอ้การสร้างสรรค์ที่โอกาสที่มันคุณภาพมันจะมาได้ยังไง มันก็มาจากระบบการเล่นของทีมอ่ะมันทำงาน ซึ่งอโมริมไม่สามารถติดตั้งระบบได้ เพราะว่าตัวผู้เล่นมันไม่เข้ากับระบบนะครับ พอเราย้อนไปที่ตลาดซื้อขาย มันก็ต้องไปโจมตีที่ Ineos นะครับ ที่เลือกจะเสริมทัพแบบเฉพาะจุดแบบนี้ แทนที่จะปรับปรุงแต่ละส่วนให้มันเข้าระบบ กระจายเงินคุณไม่จำเป็นต้องซื้อตัว หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ล้านก็ได้ คุณซื้อตัว สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ล้าน แต่ว่ามันครบดีกว่าไหมนะครับ เหมือนที่คุณออกมาบอกว่ามาไทเดลิกกับ นูแซร์มัสลาอุยคือการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดแห่งปีของสโมสรนะ แล้วคุณลองนึกดูดีๆนะว่าเดลิกกับมัสลาอุยค่าตัวรวมกันเท่าไหร่ครับ แปลว่าคุณควรจะซื้อแบบนั้น ถูกไหมคุณจะซื้อสไตล์แบบเดลิกมัสลาอุยนะครับอ่ะจะเป็นดาวรุ่งพรสวรรค์สูงที่ยังไม่ดังก็ได้นะครับ หรือจะเป็นนักเตะ ที่มีชื่อเสียงชื่อชั้น แต่ว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีมของทีมใหญ่ก็ได้นะครับไม่ใช่ไปซื้อตัวที่ กราฟมันกำลังพุ่งราคากำลังแรงนะครับ ซื้อแบบนั้นเนี่ยมันเหมาะสำหรับการต่อยอดไปอีก step หนึ่งมันไม่ใช่การ rebuild ทีมนะครับ แต่คุณเลือกเปลี่ยนกลยุทธ์เอง นะครับ ในการมาซื้อแบบนี้ทั้งที่คุณก็เคยทำได้ดีในตอนซื้อเดลิกมัสลาอุยมาแล้ว จริงไหม นะครับ ทีนี้ พอมัน ซื้อตัวไม่ได้เนี่ย นักเตะที่มีไม่เข้าระบบเนี่ย มันก็ไม่มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้น อยู่แล้วนะครับ เอาง่ายๆ พอเรามานึกดูเกมล่าสุดที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดสามประตูต่อหนึ่งเนี่ย อย่าลืมนะ ว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยคือทีมที่เพิ่งแตกกระจายไปฤดูกาลที่แล้ว นะครับเขาเสียโค้ชอย่างโทมัสแฟรงค์ไปท็อตแนมฮอตสเปอร์ ถูกไหม นักเตะที่เก่งที่สุดในทีมเขาอย่างไบรอันเอบูโมก็ย้ายมาแมนยู นะครับ นอกจาก เบรนท์ฟอร์ดจะอ่อนแอลงนะครับ ยังยื่นดาบมาให้แมนยูอีก บวกกับโค้ชใหม่เขาเนี่ย ก็ ไม่ได้เป็นโค้ชอาชีพมาตั้งแต่แรกนะครับ เป็นโค้ช set piece ไม่ใช่เป็น head coach อาชีพมาตั้งแต่แรก เพิ่งเดบิวต์เป็น head coach คุมทีมยังไม่ถึงสิบนัดเลย นะครับ เออ คุมทีมยังไม่ถึงสิบนัดเลยนะ ในในฐานะ head coach อะคริสแอนดูเนี่ย เป็นโค้ช set piece มาก่อน แต่กลับ ชนะในแง่ของแท็กติกนะครับ กับรูเบนอโมริมกุนซือที่มีประสบการณ์คุมทีมมาสองร้อยนัด แบบขาดลอยสามประตูต่อหนึ่งโจมตีด้วยวิธีการโจมตีแบบเดิมหมดนะครับ คือเกมสวนกลับบอลยาวจากข้างหลัง วางยาวข้ามมา เห็นไหม นะครับ ขนาดคุณเจอเฮดโค้ชมือใหม่อ่ะ ที่เพิ่งเดบิวต์คุมทีมมาไม่ถึงสิบนัดอ่ะ คุณยังแพ้เขาขาดลอยเลย แปลว่ามันไม่มีทางจะดีขึ้นได้แล้วครับ รูเบนอโมริมกับแมนยูเนี่ย ผม ฟันธงเลย ไม่มีทางดีขึ้นได้แล้ว นะครับ แล้วสถานการณ์ของแมนยูในลีกเนี่ยมันก็ย่ำแย่ นี่ยังโชคดีที่อาร์เซนอลชนะนิวคาสเซิลไม่งั้นตกไปอันดับที่ สิบห้า นะครับ แล้วถ้า week หน้าแพ้ซันเดอร์แลนด์และทีมที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมีแต้มนะครับ หรือชนะมันมีสิทธิ์แย่สุดคือตกลงไปอันดับที่ สิบเจ็ด เลยนะ นี่คือโซนตกชั้นแล้วนะครับ ปิ่มโซนตกชั้นแล้วนะ เออแล้วนัดต่อจากซันเดอร์แลนด์เนี่ยก็คือเจอลิเวอร์พูลมันมีโอกาสจะร่วงไปโซนตกชั้นจริงๆนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราจินตนาการได้ยากมากนะ ที่มันจะเกิดขึ้นกับแมนยูไนเต็ด นะครับทำให้กระแสกดดันหนักมาก นะครับ ซึ่งเซอร์จิมแรชคลิฟเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับ ว่ายังคงหนุนหลังรูเบนอโมริมอยู่ เออ ยังคงหนุนหลังรูเบนอโมริมอยู่ แล้วก็ อยากจะประเมิน อยากจะประเมินผลงานอโมริมก็คือให้มันครบทั้งฤดูกาล ซึ่งมันยากนะ ที่มันจะเป็นอย่างนั้นได้เอาจริงๆนะ แต่แน่นอนนะครับว่าทางอีนีออสก็ต้องพูดแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ทีมมันจะระส่ำนะครับ ซึ่ง การ confirm ของอีนีออสว่ายังสนับสนุนอโมริมเนี่ยมันออกมาจากไซมอนสโตนนะครับ ซึ่งไซมอนสโตนเนี่ยคือนักข่าว tier หนึ่ง สายแมนยูไนเต็ดซึ่งหลังๆเนี่ย เหมือนจะเป็นกระบอกเสียงของแมนยูไนเต็ดเลยด้วยซ้ำนะครับ เหมือนจะเป็นคนที่รับ brief จากทางสโมสร มาให้ข้อมูลต่างๆ นานา ถูกไหม ซึ่ง พอเรามาดู เรื่องตลกกันเลยรู้ไหมพอเรามาเช็ค ผลงานของทีมในเครือ Ineos Group ตอนนี้ทีมฟุตบอลเนี่ย โอ้โห แต่ละทีมนี่ดูไม่จืดทั้งนั้นเลยนะครับ เริ่มจากแมนยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ สิบสี่ ในพรีเมียร์ลีกนะครับ อยู่อันดับที่ สิบสี่ ในพรีเมียร์ลีก มีแต้ม อยู่เพียงแค่ เจ็ด คะแนนนะครับ อยู่เหนือโซนตกชั้นคือเบอร์ลี่อันดับ สิบแปด แค่ สาม คะแนนเท่านั้น โอ้โห มันสามารถพลิกกันได้แค่นัดเดียวเลยนะ ถูกไหม ทีมต่อมานะครับ ก็คือ ทีมนิสในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับนิสเนี่ยอยู่อันดับ สิบสอง นะครับ จาก สิบแปด ทีม ในลีกเอิง นะครับ อยู่ห่างโซนตกชั้นแค่ สอง คะแนนเท่านั้น คิดดูดิ ส่วนทีมสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี โลซานสปอร์ตนะครับ ในลีกสวิตเซอร์แลนด์นะ ก็ ผลงานนี่โคม่าสุดเลยนะครับ อยู่อันดับ สิบเอ็ด นะครับ จาก จาก สิบสอง ทีมนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า เฉียดเฉียดโซนตกชั้นแล้ว เพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์ซูเปอร์ลีกเนี่ย เขาเอา ตกชั้นทีมเดียวนะครับ อืม ก็หนักอะหนักข้อนะครับ ห่าง ห่างอันดับตกชั้นแค่ สามคะแนนเหมือนกัน เท่ากับว่าเนี่ย ทุกทีมในเครือของ ของ อีนีออสเนี่ย อยู่ห่างโซนตกชั้นแค่สามคะแนนกับสองคะแนนเท่านั้นนะมีนีสเนี่ยหนักข้อหน่อย นะครับก็คือสองคะแนน ส่วน ส่วนโอ้โห แมนยูกับนีสเนี่ยอยู่ห่างโซนตกเอ้ยแมนยูกับโลซานสปอร์ตเนี่ยอยู่ห่างโซนตกชั้น สองคะแนนเท่านั้นนะครับอืมจริงๆต้องบอกว่าโลซานเนี่ย ยังไม่อยู่ในโซนตกชั้นนะแต่อยู่ในโซนเพย์ออฟตกชั้นแล้วนะครับ เรียกได้ว่า สะท้อนถึงฝีมือในการบริหารทีมฟุตบอลของ Ineos Group ได้อย่างดี พอเห็นตรงนี้ ไม่แปลกใจนะครับที่ Ineos เข้ามาทำแมนยูไนเต็ดแล้วผลงานมันสารวันเตี้ยลงอ่ะการตัดสินใจเรื่องฟุตบอลที่มันผิดพลาดมาโดยตลอด นะครับ พอเขาออกมายืนยันว่าอโมริมจะได้อยู่ต่อเนี่ยแน่นอนผมว่า มันก็คงจะ คงจะ เก้าอี้อุ่นอยู่แหละช่วงนี้นะครับแต่แน่นอนผมว่าเขาก็ต้องเริ่มคิดเรื่องการแก้ไขแล้ว นะครับเพราะว่าต่อให้คุณจะหนุนหลังรูเบนอโมริมยังไงอ่ะสุดท้ายถ้าสถานการณ์ตารางคะแนนมันบี้มาเรื่อยๆยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะซึ่งผมมองว่ามันไม่สามารถดีขึ้นได้แล้วนะครับแล้วเชื่อว่าตอนนี้ อาจจะมองมองตัวเลือกไว้แล้วก็ได้นะครับมันก็มีข่าว จากฟาบริซิโอโรมาโน่นะที่เขาไปพูดในช่อง YouTube ว่า ชาบี้เอร์นันเดสเนี่ยให้ความสนใจพรีเมียร์ลีกนะครับกำลังศึกษาเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกอยู่ นะครับณเวลานี้แล้วก็บอกว่าพร้อมจะมาคุมแมนยูไนเต็ดด้วยถ้าแมนยูติดต่อไปแต่ตอนนี้แมนยูยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมถึงมีชื่อของแกเรตเซาเกตด้วยเพราะแกเรตเซาเกตเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนภายใน Ineos นะครับ ถ้าเราตามข่าวฟุตบอลมาเราจะรู้ว่าการที่มันเริ่มมี list รายชื่อกุนซือต่างๆเนี่ยโผล่มาในขณะที่กุนซือคนเก่าทำผลงานย่ำแย่แต่ยังได้คุมอยู่อย่างเงี้ยแปลว่ามันใกล้มากแล้วนะครับแล้วส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ค่อยจะรอดนะครับ จริงรอดยาก จริงไหมเพราะว่ารูเบนอโมริมชื่อก็โผล่มาตอนเทนฮาก ล่อแร่ล่อแร่แล้วเหมือนกันเราจำได้ไหม นะครับรูเบนอโมริมแกเรตเซาเกตเนี่ยนะครับชื่อพวกนี้โผล่มานะเวลานั้นแกมพอตเตอร์อีกนะครับตอนนั้น เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าไม่น่าจะรอดแล้วนะครับ ถ้า แพ้ซันเดอร์แลนด์นะครับคาบ้านมีสิทธิ์ไปทันทีเพราะมันเบรกทีมชาติ ถ้ารอดจากซันเดอร์แลนด์แล้วไปแพ้เละกับลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ก็มีสิทธิ์ไปทันทีเหมือนกัน นะครับแล้วซันเดอร์แลนด์นะเวลานี้อยู่อันดับห้าในตาราง นะครับพรีเมียร์ลีกถือว่าเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีเลยนะครับมีแต้มเท่าอันดับสี่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ นะครับแล้วก็ตามหลังจ่าฝูงอยู่แค่สี่คะแนนเท่านั้น นะครับ มีผู้เล่นดีๆหลายคนนะมีกานิชชาก้ามีนอร์ดี้มูคิเอเล่มีประสบการณ์ลุ้นแชมป์กับเลเวอร์อาร์เซนอลแล้วก็เปเชไปแล้วมีไบอันบอมเบ้เด็กเก่าลิกเทนฮากนะครับ ที่ซื้อมาจากอาแจกนะครับมี ฮาบิบเดียร่านะที่โชว์ผลงานยอดเยี่ยมมาสตาร์ทบุกในฤดูกาลที่แล้วในลีกเอิงนะครับซันเดอร์แลนด์เนี่ยใช้เงินเท่าแมนยูเลยไม่ได้เท่าหรอกใกล้เคียงกันซันเดอร์แลนด์ใช้เงินไป หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าล้านปอนด์นะครับเฉียดเฉียดสองร้อยล้านปอนด์แต่เสริมนักเตะมาสิบเอ็ดคน นะครับกระจายตำแหน่งตั้งแต่ประตูกองหลังกองกลางแบ็คปีกกองหน้าครบนะครับนี่คือความแตกต่างนะครับไม่จำเป็นซันเดอร์แลนด์ไม่เห็นจำเป็นต้องย่ำแย่กันเลยเขาก็บิวทีมใหม่ นะครับแป๊บเดียวเนี่ยผลงานดีนะครับอยู่หัวตารางเลยนะครับซึ่งโอเคเป้าหมายเขาคือลุ้นหนีตกชั้นใช่ไหมหนีตกชั้นได้ซึ่งก็คงน่าจะรอดนั่นแหละแต่เราจะ เราจะเห็นว่า เขาไม่จำเป็นต้องล้มลุกคลุกคลานก่อนนะครับเขาบิวขึ้นมาสุดท้ายเขาทำตามเป้าหมายเขาได้มันก็โอเคถ้าแมนยูเป้าหมายคือการไปยุโรปอย่างที่เซอร์จิมบอกเนี่ย คุณก็ควรจะบิวทีมด้วยการเสริมทัพกระจายตำแหน่ง นะครับแบบซันเดอร์แลนด์เนี่ยเพื่อให้นักเตะมัน run ตามระบบได้ ถูกไหม นะครับเชื่อผมไอ้กรุงโรมไม่ได้สร้างภายในวันเดียวเนี่ยมันมีเหตุผลนะครับแต่มันไว้ใช้สำหรับทีมที่เขากำลังก้าวไปข้างหน้าแต่ไม่ถึงเป้าหมายยังไม่ถึงเออกรุงโรมมันยังสร้างอยู่เรื่อยๆมันยังไม่เสร็จนะครับก็คือเฮ้ยทีมคุณพัฒนาขึ้นเรื่อยๆว่าแค่ยังไม่ถึงเป้าหมายก็คือเป็นแชมป์ถูกไหมครับ เออแต่ มันไม่ได้เอาไว้ใช้เป็นข้ออ้างสำหรับทีมที่เดินถอยหลังนะครับอันนั้นเขาเรียกว่าผิดทางนะครับเออกรุงโรมที่แบบแปลนผิดอ่ะสุดท้ายไม่ต้องรื้อสร้างใหม่อยู่ดีนะเพราะรากฐานมันไม่แข็งแรง ก็ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะส่วนตัวมองว่าไม่รอดแล้ว นะครับ ส่วน ชาบีเอร์นันเดสจะมาไม่มาอะไรยังไงก็ยังเป็นแค่ข่าวกระแสลือๆอยู่นะเวลานี้นะยังไม่มีอะไรในกอไผ่ เดี๋ยวถ้ามาไงเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันอีกที นะครับ อืมแต่ถ้าสังเกตจริงๆนะอยากผมอยากทุกคนสังเกตนะว่าทีมที่เขา บิวทีมใหม่เนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้อง ผลงานห่วยแตกย่ำแย่ก่อนแล้วค่อยดีนะมันไม่ไม่ค่อยมีนะครับเอาจริงๆ เออ มีอาจจะมีแค่ยังไม่ ยังไม่ดีมากอ่ะแต่เขาไม่มีมาถอยหลังลงคลองขนาดเนี้ย นะครับยุคเกลเซอร์ที่คุณว่าแย่ๆนี่ไม่เคยแย่เท่านี้นะ แถมได้ไปยุบอลยุโรปต่อเนื่องด้วยนะครับมีหลุดปีนึงก็กลับมาไปได้ตลอดนะครับ เออแล้วเวลาหลุดเนี่ยคือหลุดจากแชมเปี้ยนส์ลีกมาเล่นยูโรปาลีกนะ ถูกไหม ยุคเกลเซอร์เวลาหลุดเนี่ย เออก็คือยังได้ไปบอลยุโรปอยู่ดีนะ มีน่าจะมีประมาณสามฤดูกาลมั้งที่หลุดพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกกับยุคเกลเซอร์นะครับของของยุคอีนีออสเนี่ย หลุดพื้นที่ยุโรปมา เต็มอ่าหลุดพื้นที่ยุโรปมาหนึ่งฤดูกาลแล้วถูกไหมครับ อืมแล้วน่าจะ หลุดพื้นที่ยุโรปต่อเป็นฤดูกาลที่สองด้วยจากผลงานแบบนี้ถ้าไม่รีบเปลี่ยนแปลงนะแต่ถ้ารีบเปลี่ยนแปลงแล้วคุณเลือกโค้ชมาดีๆนะครับ ถึง อันดับมันจะอยู่อันดับสิบสี่นะครับแต่มันก็ห่างพื้นที่ยุโรปอยู่ไม่เยอะมาก นะครับยังพอทันแต่ถ้าช้าเนี่ยมันจะโดนทิ้งไปเรื่อยๆนะครับก็อยากให้ Ineos พิจารณาให้ดีนะครับว่า ควรจะทำอะไรยังไง นะครับสถิติทุกอย่างมันบ่งบอกแล้วคุณแพ้โค้ช set piece ที่เดบิวต์มาเป็น head coach คุมทีมไม่ถึงสิบนัดเนี่ย แพ้แบบขาดลอยอ่ะ ความเชื่อมั่น หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันหมดแล้วนะครับสำหรับรูเบนอโมริมใช่ไหมนะครับและที่สำคัญเนี่ยยึดติดเกินจำเกมมาเบรนท์ฟอร์ดได้ไหมส่งเมสันเมาส์ลงมานะครับเล่นวิงแบ็กซ้ายเอาเอ็มบูโมมาเล่นวิงแบ็กขวาคือสุดท้ายอ่ะมันไม่ได้ overload เกมรุกเพิ่มนะครับมันก็แค่เอาตัวใหม่ลงมาเอาตัวที่ไม่ถนัดมาเล่นตำแหน่งตำแหน่งที่ไม่ถนัดด้วยซ้ำ นะครับ คือเป็นการแก้เกมที่ผมว่าแย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลย นะครับคุณส่งตัวรุกมาเพิ่มแต่คุณไม่ได้เอาไปเล่นตัวรุกอ่ะและเอ็มบูโมนักเตะที่ยิงยี่สิบประตูคุณเอามาเล่นริมเส้นกว้างเลยแถมลงต่ำเป็นวิงแบ็กอีก จะไปได้เรื่องได้ไงนะครับเอาดาโลมาเล่นเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาเงี้ย เห็นแล้วปวดใจปวดใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iSOON นะครับแล้วก็ฝากไข่คูมมิ่งนะครับกับไข่เคนซิ่งไว้ด้วยนะครับคลิกในลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้รวมถึงดิฟ ซี บี ดี นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดจากกัญชง นะครับช่วยเรื่องการนอนหลับนะครับหลับยากช่วยแน่นอนนะครับรวมถึงเรื่องภูมิแพ้ด้วยนะครับสีเขียวนี่ช่วยเรื่องภูมิแพ้อย่างดีเลยผมเป็นภูมิแพ้ผมหายเลยนะครับแล้วก็ยังมีตัว oil ที่ช่วยเรื่องภูมิแพ้แล้วก็เรื่องการนอนหลับด้วยนะครับ และที่สำคัญมีโปรโมชั่นนะครับตัวแคปซูลใช่ไหมนะครับแคปซูล ลดราคาเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแถมตัว ซี บี ดี Gummy สีแดงด้วยนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยรวมถึง Goodjob Sport นะครับก็สนใจก็ โทรเบอร์นี้เลยนะครับนี่ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สอง เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หรือ แอดไลน์ admin หนึ่งเก้าศูนย์สี่ นะครับทำเสื้อบอลของตัวเองสำหรับคลิปนี้ลาก่อนแล้วเจอกันไลฟ์คืนนี้นะครับเดี๋ยวเจาะเรื่องแมนยูแน่นๆเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับ